สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทั่วโลก ชาวสปปลาว แล้วก็ชาวสองด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีจะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ หรือว่าลัคนาเมถุน ช่องของอาจารย์ก็จะเป็นการดูดวงตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ ผสมผสานกับโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ของไพ่ทาโร่นะคะ ก็ใครที่รู้ว่าลัคนาอยู่ใน ลัคนาเมถุนนะคะ สามารถที่ดูคลิปนี้ได้ ถ้าใครไม่รู้นะคะ ก็ต้องหาวันเวลาเกิดมานะคะ วันที่เกิด เดือนเกิด พศเกิดนะคะ ต้องมีเวลาเกิดที่แน่นอนนะคะ ไม่งั้นอาจารย์จะไม่สามารถที่จะหานะคะ ลัคนาที่แท้จริงให้กับคุณได้นะคะ บอกไปเดี๋ยวไม่แม่นตรงนะคะ เพราะนั้นขอนะคะ ขอให้ช่วยหาเวลาเกิดที่แน่นอนนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็เขียนมาในคอมเมนต์นะคะ อาจารย์จะหาลัคนาให้นะคะ ในดวงอันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนที่โสดก่อนนะคะ ส่วนคนมีคู่หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนรออีกนะคะ ในคลิปต่อไปขออนุญาตแยกคลิปเพราะว่าจะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะ ค่ะ การดูดวงตรงนี้นะคะ ก็ขอให้ดูอย่างมีวิจารณญาณนะคะ เพราะว่าเป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ ไม่สามารถที่จะ เอ่อบอกได้นะคะ ว่าจะตรงกับทุกคนหรือเปล่านะคะ เหมือนกับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังมีการพยากรณ์อากาศนะคะ เพราะว่าก็ไม่สามารถว่าบอกได้ว่าในทุกพื้นที่ครอบคลุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะตกทุกพื้นที่หรือเปล่านะคะ เพราะนั้นดวงตรงนี้ก็เหมือนกันนะ เพราะนั้นขอให้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดนะนะคะ อะไรดีๆก็เก็บไว้นะคะ อะไรที่คิดว่าอาจจะเป็นแบบทางที่ไม่ดี ทรายที่ไม่ดีอาจจะเกิดกับเราก็หาทางป้องกันไว้ก่อนนะคะอืม อย่างตัวของอาจารย์เองเวลาดูดวง ถ้าจะมีเรื่องอุบัติเหตุจากรถยนต์หรืออะไรเงี้ยอาจารย์ก็จะขับช้าลงนะคะ ก็จะมีสติมากขึ้นแล้วบางทีเนี่ยมันเหมือนกับมันก็มีความแม่นยำเนาะ ก็เกิดอุบัติเหตุจริงๆ แต่ว่าพอเราระวังเนี่ยมันก็เกิดน้อยนะคะ ก็เป็นแบบการเฉี่ยวกันอะไรเฉยๆนะคะ เพราะนั้นดูดวงตรงนี้ก็ดูให้มีประโยชน์กับชีวิตของเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีเมถุนนะคะ คนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ในเดือนตุลาคมนะคะ ชาวโสดเมถุนจะมีดวงความรักเป็นยังไงบ้าง สาม เหรียญนะคะ อืม สามเหรียญ สามเหรียญขึ้นมาเลยนะคะ มีราชินีถ้วยนะคะ มีอาจารย์ชอบชุด เอ่อ ไพ่ของ The Ocean ตรงนี้นะคะ เป็นไพ่ท้องทะเล แล้วก็เขาจะมีม้าน้ำ มีแบบเต่า มีปลาโลมา มีอะไรน่ารักน่ารักนะคะ เราก็จะมี keyword นะคะ เห็นไหมคะ เขียนว่า growth ก็คือแบบเป็นหนึ่งไม้เท้าที่มันจะมีความเจริญงอกงามก้าวหน้านะคะ ก้าวหน้าในเรื่องใดได้บ้างนะคะ ถ้าในไพ่หนึ่งไม้เท้า ก็จะเด่นในเรื่องของงาน การเรียนนะคะ หรือก็ช่วยในเรื่องของความรักได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นการเจริญเติบโตงอกงามการพัฒนาขึ้นนะคะ อืม นะคะ น่ารักจังเลยไพ่ใบนี้ อืม มีสองดาบเข้ามานะคะ มีสิบเหรียญ โอ้ มีสิบเหรียญด้วย มีเด็กถือถ้วย อืม มีไพ่ความรักเข้ามาแล้วนะคะ หกไม้เท้า อืม มีไพ่แห่งความประสบความสำเร็จ The World นะคะ และ Chariot อืม จบด้วย อัศวินถ้วยนะคะ อืม ถ้วยมาเยอะเลยอ่ะ เดือนนี้ชาวเมถุนน่าจะมีเรื่องข่าวดีเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ อันแรกเลยเนี่ยเป็นสามเหรียญนะคะ สามเหรียญเนี่ย keyword เขาบอกว่า recognition นะคะ เพราะนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนคุณแบบอาจจะนึกถึงใครนะคะ นึกถึงสิ่งดีๆ นึกถึงความก้าวหน้าในชีวิตนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือเหมือนบางคนเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีเพราะว่าตรงเนี้ยมันแสดงถึงการปรับปรุงตัวเอง การพัฒนาในเรื่องของการงานการเรียนนะคะ แล้วก็ความรักขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวเมถุนที่ เอ่ออาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับความรักมานะคะ อาจจะหันกลับมามองมุมมองในความรักในรูปแบบใหม่ๆนะคะ มีความพยายามที่จะปรับปรุงตัวเองนะคะ แล้วถ้าเจอกับรักครั้งใหม่เนี่ย ก็เหมือนคิดว่าเราจะเป็นคนที่มีความเข้าใจในความรัก และมีการปรับตัวนะคะ เข้ากับคนรักที่จะเป็นแฟนใหม่ในอนาคตของคุณเนี่ยให้มากขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาคุณค่อนข้างอ่อนไหวนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีใครเนี่ย เข้ามาแบบให้ความสนใจคุณแล้วนะคะ เนี่ยมันราชินีถ้วยตัวนี้นะคะ มีใคร หยิบยื่นมิตรไมตรีที่ดีเข้ามาแล้วนะคะ แต่ตัวคุณเองเนี่ยยังค่อนข้าง อ่อนไหวเปราะบางกับความรักนะคะ หรือมีความกังวลว่าความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่จริงหรือเปล่านะคะ เขาจะเข้ามาหลอกเราหรือเปล่า ว่าต้อง ต้องบอกเลยนะคะว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยราหูเข้านะคะแล้วก็อยู่กับราศีเมถุนมานะคะ ประมาณสองปีแล้วก็ ชาวเมถุนนะคะ เจอมาแบบว่าค่อนข้างแบบ หนักเลยนะคะ ทุกข์ระทมกันเลยนะคะ กับปัญหาความรักนะคะ บางทีบางคนเนี่ยเจอแบบหลอกลวง เจอแบบอะไรที่แบบอืมเสียทั้งเงิน เสียทั้งใจนะคะ เสียทั้งความรู้สึกอย่างเงี้ยนะคะ นั้น ตรงเนี้ยมันก็อาจจะเป็น เขาเรียกว่า <laughs> เป็นบทเรียนราคาแพงของชาวเมถุนนะคะ ที่เวลาที่ถ้าจะมีความรักเนี่ย มันค่อนข้างกังวลนะคะ ยังไม่มั่นใจที่จะก้าวเข้าไปที่จะกระโจนลงไปอย่างเต็มตัวนะคะ ต้องค่อยๆคิด ค่อยๆไตร่ตรองดูนะคะ อืม เพราะว่ามันมาทั้ง <laughs> สามเหรียญแล้วก็ ราชินีถ้วยนะคะ อาจารย์มองว่าคุณจะไม่ผีผามกระโจนลงไปในความรักครั้งใหม่แล้วนะคะ ถ้ามีใครที่ดีๆเข้ามานะคะ คุณอาจจะคบเขาอย่างกัลยาณมิตรอย่างเพื่อนนะคะ อย่างคนที่หวังดีต่อกันก่อนก็ได้นะคะ อันนี้อาจารย์ก็เห็นด้วยนะคะ ถ้ามันมีความสัมพันธ์อะไรนะคะ ที่มันมีแนวโน้มว่ามันจะพัฒนาได้นะคะ หรือว่าคุณเนี่ยได้เจอคนที่แบบเขา เขาเหมือนเป็นคนดีอะนะคะ เข้ามาหาคุณตรงเนี้ยนะคะ คุณจะมีความรู้สึกแบบสองจิตสองใจนะคะ ใจหนึ่งก็จินตนาการถึงความรักดีๆที่คุณใฝ่ฝันมานานนะคะ อะไรบางอย่างที่เข้ามา <coughs> เข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณนะคะ <laughs> ขออภัยเสียงไม่มาจริงๆ <laughs> นะคะ อืม บางครั้งนะคะยังแอบนึกถึงความเจ็บปวดที่ผ่านมานะคะ มันมีสองดาบเข้ามา ยังมีแผลในใจอยู่นะคะ ชาวราศีเมถุนเนี่ย อืม บางคนโดนมาหนัก โดนมาน้อยนะคะ หรือบางคนเนี่ยเห็นตัวอย่างจากคนอื่นยังไม่ยังไม่โดนเต็มๆนะคะ <laughs> อาจจะยังอายุน้อยอยู่ยังไม่โดนเต็มๆ แต่ว่าเห็นตัวอย่างจากเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ย เริ่มแบบก็มีความกังวลนะคะ อืม ไม่แน่ใจว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะรักเราจริงหรือเปล่านะคะ อะไรที่เราฝันไว้นะคะ imagination ตรงเนี้ย มันจะใช่หรือเปล่า ตัวตนที่เราฝัน ตัวตนที่เรามองเขาไว้กับตัวตนที่แท้จริงของเขาเนี่ย จะเป็นอย่างที่ในทางที่ดีไหมนะคะ ตรงกันไหมนะคะ อืม ค่อนข้างกังวลนะคะ แต่ถ้าถามจากไพ่นะคะ ไพ่ในสำรับตรงนี้นะคะ ไพ่ออกมาดีมากกว่าไม่ดีนะคะ เพราะนั้นอาจารย์อยากให้คุณเนี่ย เหมือนเปิดใจ นะคะ อยากให้คุณเปิดใจ เพราะว่ามันมีไพ่ที่ดีมากๆขึ้นมาก็คือไพ่ของสิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญคือไพ่ของการแต่งงาน การเป็นครอบครัวนะคะ ความมั่นคงในครอบครัวในความรักนะคะ เป็นไพ่ความรักที่ดีมากๆเหมือนกับสิบถ้วยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นคนที่เขาเข้ามานะคะ เข้ามาช่วยคุณเรื่องเรื่องงาน เขามาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจของคุณนะคะ แล้วพัฒนาเพื่อที่จะเป็นคู่ชีวิตความสัมพันธ์ที่มั่นคงจริงจังต่อกันในอนาคตนะคะ แล้วได้แต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกันเห็นไหมคะ อืม มันมีการพัฒนาไปในทางที่ดี แล้วยิ่งกว่านั้นนะคะ สิ่งที่มันตามมาเนี่ย มันเป็นไพ่ที่เหลือนะ เป็นไพ่แห่งความสำเร็จนะคะ มีอะไรบ้างที่เป็นไพ่แห่งความสำเร็จนะคะ มี Chariot นะคะ เข้ามาร่วมมือกันนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน เข้ามาพยายามที่จะ เอ่อ ลุยในเรื่องของงานนะคะ เข้ามาช่วยเหลือให้คำปรึกษา ส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ เข้ามาทำให้ชาวเมถุนเนี่ย มีกำลังใจฮึกเหิมนะคะ ที่จะลุยให้ชีวิตของเราเนี่ย ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ มุ่งไปสู่วันข้างหน้านะคะ อืม เป็นน้องม้าน้ำนะคะ ที่แบบหางเกี่ยวกันด้วยน่ารักจังเลยนะคะ แล้วก็ในที่สุดเป็นไงคะ ประสบความสำเร็จนะคะ หกไม้เท้านะคะ หกไม้เท้าเป็นไพ่แห่งความสำเร็จ แต่ว่าต้องใช้การลุยนะคะ Chariot และหกไม้เท้ามาด้วยกัน เพราะนั้นต้องลุยต้องสู้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ อาจจะไม่ใช่ใช้เวลาแค่ เอ่อ เล็กน้อย แต่ว่าต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ อืม อาจจะเป็นปีก็ได้นะคะ ในการที่จะฝ่าฟันจนประสบกับความสำเร็จตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นเป้าหมายใหญ่ที่คุณมุ่ง มุ่งฝันมุ่งหมายเอาไว้นะคะ คนที่จะเข้ามานะคะ อาจารย์มองว่าเหมือนเข้ามาพูดคุยนะคะ เข้ามาคุยเขาเรียกว่ามี proposal นะคะ เหมือนเข้ามาแลกเปลี่ยนอะชีวิตของเขากับชีวิตของคุณน่ะนะคะ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ที่คุณจะพบเจอเนี่ย มันจะเป็นการความสัมพันธ์ซึ่งค่อยๆพัฒนานะคะ จากความเป็นเพื่อน จากความเข้าอกเข้าใจ ความเป็นพี่น้องก็ได้นะคะ ความเป็นเพื่อน ความเป็นพี่น้องนะคะ การเป็นคนที่ประสบชะตากรรมอะไรคล้ายๆกันนะคะ เช่นอกหักผิดหวังอะไรมาคล้ายๆกันนะคะ หรือถ้าเป็นนิสิตนักศึกษาอาจจะแบบ เอ่อ เขาเรียกว่ามีปัญหาในการเรียนวิชาใดวิชาหนึ่งเหมือนกันนะคะ มานั่งปรึกษากันนะคะ หรือต้องทำโครงการอะไรร่วมกันมานั่งปรึกษากันนะคะ เป็น cooperate เป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องอยู่ภายใต้โปรเจกต์เดียวกัน ปรึกษากันแล้วค่อยๆ เอ่อ คุยถึงเรื่องชีวิตส่วนตัวนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ถึงนิสัยใจคอนะคะ แล้วก็หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กำลังใจกันนะคะ อืม ทีนี้อาจารย์มองว่าการที่เราเนี่ยได้เจอวิบากกรรมนะคะ ในเรื่องของความรักในเรื่องของอะไรมาแล้ว สิ่งดีๆเนี่ยมันจะมีเข้ามานะคะ เหมือนหยินกับหยางอะใช่ไหมคะ มันมีกลางคืนไปแล้วนะคะ มันมีพายุฝนที่มันเข้ามาในชีวิตของเรามากแล้วนะคะ แต่ในท้ายที่สุดนะคะ ฝนก็ทำให้ต้นหญ้านะคะ พืชพันธุ์มันเขียวขจีนะคะ มีสายรุ้งที่สวยงามนะคะ หรือพอหมดกลางคืนก็มีพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เห็นแสงสว่าง เพราะนั้นช่วงนี้นะคะ ในเดือนตุลาเนี่ย อาจารย์มองว่ามันเป็นช่วงที่มันเป็นแสงอาทิตย์ที่ขึ้นในชีวิตของชาวเมถุนนะคะ มันถึงจะเริ่มมีสิ่งดีๆที่เข้ามา เพราะว่าคุณเนี่ยเจอปัญหาต่างๆมาค่อนข้างหนักหนาสาหัสไปแล้ว ฟาดเคราะห์ไปแล้วนะคะ เพราะนั้นเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นนะคะ ขอให้เอ่อคว้าโอกาสนี้ไว้นะคะ ใครที่ยังไม่ทำอะไรนะคะ ขอให้รีบทำนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าในที่สุดมันจะเป็น The World ค่ะ The World ในที่นี้ก็คือการมีพร้อมนะคะ มีพร้อมทั้งความรู้สึกที่ดีต่อตัวคุณเอง การเห็นคุณค่านะคะ ความรู้สึกเป็นอิสระนะคะ สามารถที่จะควบคุมชีวิตของตัวเองได้นะคะ สามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้ เหมือนคนที่ค้นหาความหมายของชีวิตเจอ เหมือนคนที่เมื่อก่อนตกอยู่ในความมืดนะคะ แล้วพอในตรงเนี้ยนะคะ คุณเข้าใจแล้วว่าชีวิตคุณต้องการอะไร ชีวิตคุณอยู่ไปเพื่ออะไรนะคะ ใครที่ควรจะมาเป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะ อะไรที่เป็นความฝันแบบสมัยเด็กๆว่าคู่เราต้องสวยต้องหล่อต้องเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ เอ่อ ความรู้สึกช่างช่างเลือกตรงเนี้ยมันจะค่อยๆหมดไป คุณจะเริ่มเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณเนี่ย ต้องการอะไรที่จะมาเป็นความสุขนะคะ มาเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตของคุณนะคะ เพราะนั้นตรงนี้อาจารย์มองว่าชาวเมถุนเนี่ยค่อนข้างนะคะที่จะดูคนแบบลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ แล้วน่าจะได้เจอคู่ชีวิตที่ผ่านการ กลั่นกรองนะคะ จากสมองนะคะ แล้วก็หัวใจของชาวเมถุนแล้ว เพราะนั้นมันเลยขึ้นมาว่าเป็นไพ่ของ The World นะคะ รวมถึงมีสิบเหรียญ นะคะ เพราะนั้นตรงนี้ มันเป็นไพ่ที่ จะได้พบกับความเป็นครอบครัวนะคะ ที่มีความสมบูรณ์พร้อม ค่อยๆช่วยกันสร้างนะคะ ค่อยๆช่วยกันสร้างความมั่นคงนะคะ ทั้งฐานะทางการเงินนะคะ แล้วก็รากฐานความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็มีความสุข แล้วก็ The World เนี่ย ยังแบบเป็นไพ่ของการเป็นผู้ให้ด้วยนะคะ การเป็นผู้ให้ในที่นี้เนี่ยชาวราศีเมถุนนะคะ อาจจะใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ ไปเป็นจิตอาสา ไปเป็นวิทยากรให้คำแนะนำนะคะ หรือแม้แต่การเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นๆนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นไพ่ของการให้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าพอไพ่ The World ขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าชาวราศีเมถุนนะคะ จะได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตในแง่ของอารมณ์นะคะ มีวุฒิภาวะทางอารมณ์มากขึ้นนะคะ มีการเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะ มีความเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม โอ้ยนะคะ รู้สึกเหมือนโล่งอก <laughs> โล่งอกแทนชาวโสดนะคะ มีเกณฑ์นะคะ แต่ว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ย อย่างที่อาจารย์บอกว่าเขาต้องเข้ามาอย่างกัลยาณมิตรนะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ บางคนอาจจะได้เจอแล้วหรือเปล่านะคะ ผู้หญิงผู้ชายหรืออาจจะเป็นเพศเดียวกันกับคุณเป็นข้ามเพศมาก็ได้ แต่ว่าลักษณะของเขาเนี่ยต้องค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ หยิบยื่นสิ่งดีๆนะคะ หยิบยื่นความเข้าใจนะคะ คำพูดดีๆนะคะ กำลังใจให้กับเรานะคะ เพราะนั้นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ น่าจะเป็น เอ่อ คนที่อาจารย์หมายถึงนะคะ เป็นคนที่เข้ามาเนี่ยเห็นไหมคะ อื้อหือ ถ้วยมาเต็มเลยอะ มีความรักความจริงใจ มีความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่านะคะ แล้วแบบมาสร้างความฝันให้กับคุณน่ะ เหมือนอะไรที่ชาวเมถุนรู้สึก โอ้ยเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว พอแล้วกับชีวิต ชีวิตมันคงได้เท่านี้ แต่พอเขาเข้ามาแล้วเขาแบบเหมือนจะให้คุณเนี่ยจินตนาการชีวิตในมุมมองใหม่ๆ เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ นะคะ <laughs> ก็คือจะเป็นได้สองมุมก็คือเป็นทั้งคนที่อ่อนโยนให้กำลังใจหรือเป็นคนที่มีความสดใสมีความน่ารักแบบเด็กๆแล้วมาเติมพลังใจให้กับคุณก็ได้หรือว่าเขาจะเป็นทั้งสองบุคลิกนี้อยู่ในร่างเดียวกันอยู่ในคนเดียวกันได้นะคะแต่คนที่คุณเจอนะคะถ้ามีลักษณะอย่างนี้ก็คือตรงตามกับที่ไพ่ได้ทำนายไว้นะคะขอให้คุณได้เจอเขาโดยเร็วนะคะชาวราศีเมถุนอ่ะอาจารย์จะเปิดไพ่นะคะสำหรับ ไพ่ Oracle นะคะเป็นไพ่คำแนะนำนะคะให้กับชาวเมถุนที่โสดนะคะขอให้เจอคนดีๆนะคะโชคชะตานำพาความรักแท้มาให้กับชาวเมถุนสักทีหนึ่งนะคะอืมต้องคิดมากต้องเหนื่อยต้องเจออะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะอ่ะขอสามใบนะคะ Be true to your heart นะคะ เป็นไพ่ที่ให้ฟังเสียงจากความรู้สึก ที่แท้จริงของคุณนะคะถ้าใจหนึ่งคุณกลัวคุณกังวลนะคะคุณไม่มั่นใจนะคะแต่อีกใจหนึ่งคุณบอกว่า คนนี้แหละเราอยู่ด้วยแล้วเรามีความสุขนะคะคนนี้แหละที่เราอยู่ใกล้แล้วเรามีความสุขนะคะถ้าเกิดว่าเขายังให้เราแค่ความเป็นเพื่อนนะคะแต่ถ้าคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อนะคะคุณก็ต้องเดินหน้าเข้าหาเขาด้วยนะคะอืมจำเป็นที่ต้องเปิดเผยความรู้สึกดีๆให้กันและกันด้วยนะคะอืมเป็นไพ่ของความจริงใจนะคะการที่เข้าใจถึงความรู้สึกของตัวคุณเอง Make a decision <laughs> เป็นไพ่ที่แบบเหมือนมาแบบ confirm นะคะว่าถ้าเจอคนที่ดีนะคะขอให้กล้าตัดสินใจนะคะโอกาสดีๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ มีมาบ่อย นะคะหรือตรงนี้ดวงบางคนก็อาจจะแบบว่าเหมือนช้ากว่าดวงของคนอื่นบางคนก็อาจจะเร็วนะคะบางคนก็อาจจะเจอแล้วบางคนก็อาจจะยังไม่ได้เจอหรือบางคนอาจจะกำลังเจอนะคะหรือบางคนอาจจะเจอช้ากว่าเพื่อนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเจอแล้วนะคะให้ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะแล้วก็ตัดสินใจนะคะถ้าเขา ก็รีรีรอรอเขาก็ไม่กล้าตัดสินใจเขาก็ไม่กล้ามาจีบเราเขากลัวว่าเราจะไม่รักเขาไม่ชอบเขานะคะคุณก็ต้องกล้าตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปหาเขานะคะไปบอกความรู้สึกดีๆกับเขานะคะไปขอคบเขาว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ไหมถ้าเราคบกันแล้วเอ่อมันมีความสุขมันแฮปปี้นะเราจะขอเธอเป็นแฟนอะไรแบบนี้นะคะเหมือนกับว่าเป็นการแบบอืมลองดูนะคะเปิดโอกาสให้กับกันและกันในขณะเดียวก็ไม่ได้ปิดโอกาสของใครคนใดคนหนึ่งนะคะอืมเป็นการให้อิสระต่อกันแบบนี้ก็ได้ นะคะอันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ Live on Faith นะคะ มองไปถึงเป้าหมายที่แท้จริงของคุณนะคะอะไรที่เป็นความศรัทธาเป็นเป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะอาจารย์มองว่า มันจำเป็นต้องทำอ่ะ ทีนี้ไพ่ใบนี้มันมาตอกย้ำกับ The World นะคะ อาจารย์มองว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ชาวเมถุนเนี่ยเหมือนอยากจะทุ่มเทหรืออุทิศตัวเพื่ออุดมการณ์เพื่ออะไรบางอย่างที่คุณอยากจะทำเพื่อส่วนรวมนะคะ เพื่อมวลชนตรงนี้ก็ได้ เพราะนั้นอาจารย์เห็นด้วยนะคะ แล้วอะไรที่คุณอยากทำตรงนี้นะคะ ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำนะคะ แล้วสิ่งที่ได้ถึงบางทีเนี่ย มันจะไม่ได้รับการตอบแทนกลับมาเป็นตัวเงินนะคะ แต่มันจะสร้างความสุข สร้างพลังใจนะคะ สร้างความรู้สึกนับถือตนเอง ศรัทธาในตนเองนะคะ การเห็นในคุณค่าตนเองทำให้คุณเนี่ยได้เติมเต็มในแง่ของจิตใจนะคะ เป็น self fulfillment นะคะ เพราะนั้นคุณจะมีจิตใจที่มีความสุขนะคะ ซึ่งตรงนี้เศรษฐีบางคนมีเงินร้อยล้าน แต่ใจเนี่ยมันเป็นยาจกอะนะคะ เขาไม่มีจิตของการเป็นผู้ให้ที่แท้จริงนะคะ เขาจะไม่มีวันได้สัมผัสความรู้สึกแบบนี้นะคะ เพราะนั้นใครที่มี self fulfillment ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องร่ำรวยนะคะ แต่มีความสุขในใจนะคะ เป็นคนที่เงินทองซื้อไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะนั้นชาวราศีเมถุนนะคะ ไพ่มันปรากฏตรงนี้ขึ้นมานะ สองใบ confirm กันนะคะ อาจารย์ก็มองว่าคุณอาจจะมีความคิดอะไรดีๆตรงนี้อยู่นะคะ อืม อาจารย์ชื่นชมนะคะ แล้วก็สนับสนุนเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวเมถุนนะคะ ขออีกหนึ่งชุดดีกว่านะคะ มีกำลังใจอะไรหรือว่าคำแนะนำอะไรที่อยากจะให้ชาวเมถุนนะคะ เอาน้องม้าด้วยดีกว่านะคะ ยูนิคอร์นนะคะ บางทีอาจารย์มีเยอะไปเนาะ ไพ่หลายสำรับแล้วอาจารย์ก็ลืมใช้นะ <laughs> บางทีอาจจะติดชุดใดชุดหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะ อยากให้อาจารย์ใช้ไพ่ชุดไหนนะคะ มาดูน้องม้ายูนิคอร์นอยากบอกอะไร <laughs> Water น้อง น้องหมาบอกว่าอย่าลืมนะคะ ดื่มน้ำสะอาดเยอะๆ ดูแลสุขภาพนะคะ บางคนชอบติดไอ้อะไรอะ ชาไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้พวกเนี้ยมันใส่น้ำตาลเนาะ พอกินเยอะๆเนี่ยมันไม่รู้สึกหิวน้ำใช่ไหมคะ เพราะว่ามัน มันหวานมันชุ่มคอไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เลือดข้นเลือดหนืดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะ บางทีอาจจะทำให้เส้นเลือดเนี่ยมันตีบตันได้นะคะ การที่มีเลือดข้นเลือดหนืดมันส่งเลือดไปเลี้ยงที่สมองหรือเลี้ยงไปทั่วร่างกายเนี่ยได้ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆร่างกายคนเราเนี่ยต้องการน้ำสะอาดนะคะ เพราะฉะนั้นดื่มชาเขียวแล้วก็จิบน้ำตามด้วยนะคะ จิบน้ำบ่อยๆนะคะ อย่างอาจารย์ออกกำลังกายเนี่ย อาจารย์ต้องกินประมาณวันหนึ่ง สองพันห้าร้อย สองจุดห้า ลิตรนะคะ อืม บางคนที่แบบเป็นนักวิ่งอะไรเนี่ยต้อง สามพัน ลิตรนะ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะร้อนมากถ้าเราออกกำลังกายที่เป็นแบบว่าพวก cardio พวกอะไรเยอะๆนะคะ ที่เป็นต่อยมวยที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ร่างกายมันจะร้อนนะคะ แต่ถ้าเป็นคนธรรมดานะคะ อาจารย์มองว่า สอง ลิตรนะคะ อย่างน้อย สอง ลิตรก็น่าจะเพียงพอนะ อืม แต่ขึ้นอยู่กับว่า <laughs> แต่ละคนทำกิจกรรมอะไรด้วยนะคะ อืม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ น้องม้ายูนิคอร์นก็เป็นห่วง อืม hello and goodbye นะคะ เขาบอก you will soon see that this change this change will make things better มันเป็นช่วงจังหวะของการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ การมาพบกันนะคะ แล้วจำเป็นต้องจากกันเพื่อ ให้เกิดสิ่งที่ดีกว่า นะคะ หรือบางทีคนที่จะเข้ามาหาคุณตรงนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาเป็นโปรเจกต์ร่วมนะคะ แล้วอาจจะมาทำงานกับคุณแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันทำให้คุณเกิดความรู้สึกดีๆกับเขา แต่ว่ามันจำเป็นที่คุณจะต้องจากกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ อย่าลืมนะคะที่จะสานสัมพันธ์ต่อนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าสุดท้ายแล้ว การเปลี่ยนแปลงตรงนี้จะทำให้บางสิ่งเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ หรือบางคนอยู่ที่ทำงานเดียวกันแล้วอาจจะมีปัญหาทำอะไรไม่ได้นะคะ ตรงเนี้ย เอ่อบาง บางคนจำเป็นที่จะต้องย้ายนะคะ ย้ายงานอาจไม่ทำงานด้วยกัน อาจจะไม่ได้เห็นหน้ากันทุกวัน แต่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสองคนเนี่ยหัวใจยังอยู่ด้วยกันนะคะ ตรงนี้อาจารย์มองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ มันสามารถที่จะสานสัมพันธ์กันได้นะคะ ดีไซน์ไพ่ให้ตัดสินใจอีกแล้วนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ อะไรที่คุณต้องการนะคะ It's time to clearly make a decision about what you want นะคะ เพราะนั้นอะไรที่คุณ ต้องการอะไรที่เป็นความรู้สึกที่แท้จริงของคุณนะคะ คุณต้องตัดสินใจนะคะ ฟังเสียงของหัวใจตัวเองให้ดีนะคะ อืม หรือบางคนมีความรู้สึกดีๆให้ใครสักคนแล้วไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกนะคะ มันถึงเวลาที่จะต้องบอกนะคะ ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดว่าคุณเจอกันแบบโปรเจกต์สั้นๆนะคะ มันอาจจะเสียโอกาสตรงนี้ไป เขาอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณเห็นกับเขาแค่เพื่อนหรือเปล่านะคะ แล้วเขาไปเจอคนใหม่ที่เขากล้าบอก บอก เอ่อ ว่าชอบหรืออะไรตรงนี้มากกว่าเนี่ย เขาก็เลยหันเหไปตรงนั้น ทั้งๆที่เขาอาจจะยังมีใจให้คุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ชาวราศีเมถุนนะ อืม ค่ะ งั้นตรงนี้อาจารย์ณรีก็ดีใจด้วยนะคะ กับชาวโสดเมถุนนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับความรักดีๆนะคะ ที่มันเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะว่าบางทีเนี่ยการที่พบเจอกันอาจจะบางคนอาจจะเป็นช่วงสั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องรีบนะคะ ฟังเสียงหัวใจตัวเอง แล้วก็คล้ายๆกล้านะคะ กล้าตัดสินใจนะคะ ที่จะเริ่มต้นในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นที่อาจารย์ได้อ่านไพ่มาทั้งหมดเนี่ยมันมีคำแนะนำอยู่เยอะแยะมากมายนะคะ ก็ฟังแล้วนำไปคิดไปตัดสินใจให้ดีนะคะ แล้วก็ขอให้โชคดีในความรักนะคะ ขอให้ในอนาคตนะคะ ได้เป็นสิบเหรียญนะคะ มีความมั่นคงในครอบครัวนะคะ มีความรักที่ดี มีลูกมีหลานเต็มบ้านเลยนะคะ แล้วก็มีความสุขทางใจได้เป็นผู้ให้นะคะ กับส่วนรวมนะคะ ได้ทำตามอุดมการณ์ความฝันอันสูงสุดของคุณนะคะ ค่ะ แล้วอาจารย์ณรีก็ต้องขอบคุณนะคะ ชาวราศีมิถุนที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอาจารย์นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะได้มีความคลิปนะคะ ในเรื่องของการทำนายดวงดีๆนะคะ อย่างนี้มาให้ได้ฟังกันตลอดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีในความรักค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ